สวัสดีค่ะ นามีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ อ่านบทเฝ้าเดี่ยวของผู้นำท่านหนึ่ง สองสามวันแล้วเรื่องนี้ก็อยู่ในใจนะคะ ก็เลยอยากจะขออนุญาตนำมาแบ่งปันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะคะ พูดมากคำย่อมทำบาปได้ แต่คนที่ยับยั้งปากของตนก็เป็นคนฉลาด เป็นข้อเขียนของคุณเบสธีรวัฒน์วิไลรักษ์นะคะ เขาได้เขียนไว้ว่า ชายหนุ่มในร้านธรรมดาคนหนึ่ง เขาทำงานมาสองปี เขาได้เงินเดือน แปดพัน บาท แม้จะไม่มากแต่เขาก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย ตื่นแต่เช้ารีดเสื้อเองทุกวัน ยืนขายของหน้าร้านไม่เคยบ่น แม้จะร้อนจนเหงื่อไหลเต็มหลัง วันหนึ่งนะคะ เพื่อนเก่ามาเยี่ยม ถามเขาว่า ยังอยู่ที่นี่เหรอ ได้เงินเดือนเท่าไหร่ล่ะ ทันใดนั้น เพื่อนทำหน้าตกใจเบ้ปาก เขาบอกว่าได้ แปดพัน นะคะ เพื่อนทำหน้าตกใจเบ้ปาก เฮ้ย แปดพัน เองเหรอ นายทนอยู่ได้ยังไง เขาเอาเปรียบนายหรือเปล่า คืนนั้นนะคะ เขาก็นอนไม่หลับ คิดวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมานะคะ หรือเรากำลังถูกเอาเปรียบจริงๆ วันรุ่งขึ้นนะคะ ก็เดินไปหาเจ้านายของเขาด้วยสีหน้าจริงจัง ขอขึ้นเงินเดือนค่ะ นายจ้างมองหน้าเขาแล้วพูดช้าๆว่า ตอนนี้ยังไม่พร้อมขึ้นเงินให้ใคร เขาหันหลังกลับ ก้าวเดินออกจากร้านโดยไม่มีคำล่ำล่ำลาเลยนะคะ หัวใจเหมือนมีบางอย่างพังลง และนั่นคือวันสุดท้ายที่เขามีงานทำค่ะ ทั้งหมดนี้เริ่มจากคำพูด ที่ไม่มีเจตนาร้ายแต่ทำลายทุกอย่าง ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ คำถามของเราบางทีเราถามอะไรใคร ชีวิตส่วนตัวของใคร ไม่ว่าจะเจตนาดี หรือว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะ คำพูดเบาๆของคุณ ที่คุณไม่คิดนะคะ ประโยคเดียว สร้างความทุกข์ให้กับคนได้ ผู้ชายคนนี้ตกงานจากเงินเดือน แปดพัน นะคะ ไม่มีงานทำ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ คิดว่าเขายังจะจมอยู่กับคำพูดที่คิดว่าเขาถูกเอาเปรียบไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงการตั้งคำถาม การแสดงความเห็น หรือการแนะนำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อผู้หนึ่งผู้ใด เพื่อที่ว่าตัวของเขานะคะจะไม่เก็บไปคิด หรือตัดสินใจทำบางอย่าง ซึ่งเกิดความเสียหายแก่ตัวเขาหรือครอบครัวของเขานะคะ ซึ่งมันจะเป็นการที่รู้เท่าไม่ถึงการ และเราเราก็จะทำบาปแบบไม่ได้ตั้งใจได้นะคะ ก่อนที่จะคิดหรือจะพูดหรือจะออกความเห็นอะไรนะคะ ช้านิดนึง เพราะว่าคำพูดของคนเรานั้นมันมีอำนาจค่ะ พระเจ้าอวยพร